นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ เปิดตัวออกมาอย่างสวยงามสำหรับเจ้ารถกระบะ Toyota Hilux Revo รุ่นใหม่ ที่มีการปรับเปลี่ยนแปลง จนหลายคนหันควับมามองกับงานออกแบบใหม่ล่าสุด ทรวดทรงที่แซวกันเล่นๆว่าคล้ายหมูป่า ในขณะที่หลายคนตื่นเต้นกับหน้าตาของรถรุ่นนี้ ที่จริงแล้วนั้นมันซ่อนงานวิศวกรรมเอาไว้มากมาย จนดูเหมือนไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ทั้งที่ความจริงมันเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้น และในวันนี้เราจะมาผ่าดูทีละอย่างว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง หนึ่ง หัวฉีดน้ำมัน ไอ เอ อาร์ ที เทคโนโลยีเพิ่มเติมคือทำให้มันแปรผันในการฉีดจ่ายน้ำมันในแต่ละสูบตามจังหวะการทำงาน ภายใต้เทคโนโลยีหัวฉีด ไอ อาร์ ถูกส่งเข้ามาในเครื่องยนต์ดีเซล จี ดี Efficient Boost ใหม่ทั้งเครื่องยนต์ สองจุดสี่ และ สองจุดแปด ลิตร การปรับหัวฉีดใหม่ทำให้การจ่ายน้ำมันมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมในการขับขี่ และแน่นอนได้ความประหยัดน้ำมันด้วย ซึ่งระบบเดียวกันนี้เคยใช้ในรถ วอลโว่ เครื่องยนต์ดีเซล สอง การเคลือบสารไดมอนด์ไลท์ที่ลูกสูบ การลดแรงเสียดทานช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ในงวดนี้ทาง โตโยต้า ได้จัดการเคลือบสาร Diamond Light Coating ที่แหวนลูกสูบ ช่วยลดแรงเสียดทานที่จะเกิดขึ้นจากการทำงาน เมื่อลดแรงเสียดทานที่ได้ เกิดขึ้นก็ทำให้เครื่องยนต์ไหลลื่นมากกว่า และไม่สิ้นเปลืองกำลังงานระหว่างการขับขี่ที่เกิดขึ้น ซึ่งเทคโนโลยีนี้มีทั้งในเครื่องยนต์ สองจุดสี่ และ สองจุดแปด ลิตร สาม ปรับปรุงชุดเทอร์โบใหม่ เราได้รับคำยืนยันว่าเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ทุกรุ่นมีการปรับปรุงระบบเทอร์โบชาร์จใหม่ เพื่อให้การตอบสนองในการขับขี่ที่ดีขึ้น รุ่นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร จัดการปรับปรุงชุดใบหน้า ใบไอดีใหม่ ให้มีขนาดใหญ่ขึ้น ตอบสนองการขับขี่ที่ดีขึ้นกว่ารุ่นเดิมที่วางจำหน่ายอยู่ก่อนหน้านี้ ขณะที่รุ่นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดแปด ลิตร เรียกว่าเปลี่ยนเทอร์โบชาร์จใหม่ทั้งหมด โดยเทอร์โบใหม่เพิ่มขนาดทั้งใบหน้าและใบหลังใหม่ รวมถึงแกนเทอร์โบเปลี่ยนเป็นระบบบอลเบริ่ง ตลอดจนตัวเคลือบอากาศในโข่งหลังพัฒนาใหม่ให้ทนทานต่อความร้อนมากขึ้น และตัวเทอร์โบยังระบายความร้อนด้วยน้ำ เพิ่มจากการระบายความร้อนด้วยน้ำมันเครื่องเพียงอย่างเดียว สี่ ระบบพวงมาลัยแปรผันใหม่ ระบบพวงมาลัยของ Toyota Hilux Revo รุ่นใหม่ ทุกรุ่นจะมาพร้อมระบบแปรผันการไหลเวียนของระบบน้ำมัน ซึ่งทำให้สามารถเซตค่าตอบสนองได้ดีกว่าเดิมด้วย ในรุ่นขับเคลื่อนสองล้อ ทางวิศวกรเปิดเผยว่าจะพัฒนาระบบเป็นแบบน้ำหนักเบาเมื่อขับขี่ด้วยความเร็วต่ำ และมีน้ำหนักพวงมาลัยมากขึ้นเมื่อขับด้วยความเร็วสูง เช่นเดียวกับในรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ ได้พัฒนาให้รถสามารถตอบสนองได้มากขึ้นด้วยโหมดพวงมาลัยพิเศษสำหรับการขับขี่ออฟโรด ซึ่งพวงมาลัยจะมีน้ำหนักเบา แต่ยังคงบังคับควบคุมได้อย่างแม่นยำ ระบบนี้ไม่ใช่การเปลี่ยนชุดพวงมาลัยฟ้าแบบรถบางยี่ห้อ แต่เป็นการใช้การไหลเวียนในระบบ ช่วยให้การทำงานและการบังคับเลี้ยวมีบุคลิกที่แตกต่างกัน เทคโนโลยีนี้มีในรถทุกรุ่น รวมถึง Toyota Fortuner ด้วยที่มีการเซตค่าที่แตกต่างกันจากรถกระบะ ห้า แหนบใหม่ ในรุ่นขับสองล้อยกสูง Prerunner ไปจนถึงรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ Toyota พัฒนาระบบกันสะเทือนหลังด้วยชุดแหนบใหม่ โดยปรับลดจำนวนแหนบจากเดิมเหลือเพียง สาม ชิ้นเท่านั้น โดยแหนบทุกชิ้นผลิตจากเหล็กไฮเทนไซล์ ให้ความยืดหยุ่นสูง ทั้งแข็งแรงและมีน้ำหนักเบา ตลอดจนปรับปรุงบุชชิ่งที่จุดยึดหูแหนบใหม่ เพื่อให้ความนุ่มนวลในการตอบสนองมากขึ้น และไม่สูญเสียศักยภาพในการบรรทุก หก โช้คอัพหลังใหม่ ในทางเดียวกัน Toyota ยังปรับปรุงโช้คอัพหลังใหม่ ซึ่งเราได้รับการยืนยันว่ามีระยะยืดยุบมากขึ้น ทำให้การตอบสนองของรถเวลาผ่านทางออฟโรด ตอบสนองในการขับขี่ดีขึ้นด้วย ถึงหลายคนอาจจะมองว่า Toyota Hilux Revo ไม่เปลี่ยนแปลงเยอะด้วยขนาดเครื่องรหัส แต่ในรายละเอียดปลีกย่อย จะเห็นได้ว่ามีความแตกต่างมากขึ้นจากรุ่นเดิมพอสมควร